Life is our motivation. Step up to the plate, don't hesitate. Check your rear view mirror. Don't look forward to the future. It's infinite X life. Hey, hey. Come on, come on. This is how we ride on the stride. This is our time. Let's go.
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
ครับวันนี้พามาชม Isuzu ตัวใหม่ครับ X Series สีขาวแคปตัวเตี้ยนะครับ ตัวนี้ตัวถูกสุดของ X Series เลยนะครับ มันจะมีสีขาวกับสีดำ สีดำแพงกว่าตัวไอตัวเตี้ยนี่สีดำจะแพงกว่าสีขาวครับ ตัวสูงสีขาวจะแพงกว่าสีดำ สัญลักษณ์สติกเกอร์ X Series ครับ สวยครับ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัว แม็กครับ แม็กก็ธรรมดาเนาะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับแม็กเราก็ไปเปลี่ยนได้ครับตัวนี้ แม็กนี่ตั้งแคปทั้งสี่ประตูนะครับแม็กตัวเดียวกัน ไฟตาสวยงามครับ กระโปรงหน้าก็คาดลายสติกเกอร์สองเส้นครับสองเส้นนี้สวยกว่ากว่าเส้นเดียวนะ ผมชอบสองเส้นเนี้ย มีตัดขอบด้านข้างสีแดงนะครับ ถ้าตัวสูงจะเป็นตัดขอบสีเทาครับ ตัวเตี้ยตัดขอบสีแดง โลโก้ Isuzu สีแดงครับ ด้านหน้าสีดำครับ โอ้ สวยงามครับ ยิ่งเป็นคันสีขาวแล้วก็ตัดสีดำแบบนี้ ดุดันครับ สเกิร์ตด้านหน้าครับ ไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับ ตามสไตล์ Isuzu รุ่นใหม่เลยนะครับ ตัวนี้เป็น X Series สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ได้สเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ X Series สติกเกอร์ X ครับ สติกเกอร์ Speed ไม่มีแล้วนะครับ มีแต่ X เฉยๆเลยครับ ไม่มีไม่มีตัวอื่นแล้วนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเดิมจะมีคำว่า Speed สีแดงครับ เสาอากาศเป็นเสาอากาศอยู่ครับ ยังไม่ใช่ครีบสลามครับ ตัวนี้เป็นแคปสีขาวราคาถูกสุดเลยครับ เจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน บาทครับ ตัวนี้รถน่าจะมาใหม่ครับ ยังไม่ได้ใส่ไลเนอร์เลย สเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ สำหรับตัวเตี้ย ไฟท้ายก็เป็นสี่เหลี่ยมสองชั้นครับ เหมือนกับ All New สองพันยี่สิบ ครับ ดูกันชนท้ายครับ โอ้ สวยงามเลยครับ เพราะว่าคันนี้มันเป็นสีขาวเนาะ สีขาวตัดดำตัดแดงนิดๆครับ โอ้ สวยงามครับ สวยสวย ต่อด้านข้างเลยครับ เป็นสเกิร์ตด้านหลังข้างครับ สวยดีครับ ตัวเตี้ยนี่ทั้งแคบทั้งสี่ประตูกันชนน่าจะเหมือนกันครับ ด้านด้านท้าย ไฟท้ายก็เหมือนมันทั่วไปครับ กล้องมองหลัง มีให้ทุกรุ่นเลยนะ ผมเปิดดูในแคตตาล็อกนะครับ ทั้งแคปทั้งสี่ประตูตัวเตี้ยตัวสูงครับ มีทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับ X Series โลโก้ Isuzu สีแดง โลโก้ X Series ชัดเจนนะครับ สวยงามครับตัวนี้เจ็ดแสนสองหมื่นสามพันบาทนะครับ ตัวเตี้ยจะได้กุญแจเสียบสตาร์ทนะครับ ไม่ใช่กดสตาร์ทนะครับ มีหน้าจอให้ครับ เพราะว่ามีกล้องมองหลังเนาะ ตัวนี้เป็นโครเมียมสีดำครับ ไล่ไปจนสีแดงครับ โอ้ สวยดีครับ มีโลโก้ X Series ด้วยครับ สัญลักษณ์ของ X Series หลังคาสีดำนะครับ ตามสไตล์ของ X Series ครับ เรามาดูกันแบบคร่าวๆครับ ดูกันแบบบ้านๆนะครับ ตัวเตี้ยจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ทั้งแคปทั้งสี่ประตูนะครับ ตัวสูงจะมี เอ้ยโทษทีครับ ตัวเตี้ยจะเป็นเกียร์ธรรมดาทั้งแคปทั้งสี่ประตูครับ ตัวสูงถึงจะมีออโต้นะครับ ในสี่ประตู ตัวถ้าเป็นสองประตูตัวสูงก็ยังเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่ครับ ตัวบังคับวิทยุนะครับ ด้านซ้ายมีให้ทุกรุ่นนะครับสำหรับ X Series หน้าจอดูสบายๆครับง่ายๆ ผมชอบตัวนี้ครับ สีดำแล้วก็ไล่แดงเลยครับ แล้วก็ตัวนี้มีกันใหญ่ที่แช่น้ำเย็นครับ เอาขวดน้ำวางตัวนี้ให้แอร์เป่าครับเย็น ได้กินน้ำเย็นด้วย ด้านข้างไม่บุหนังนะครับ เป็นขอบสีดำ แล้วก็ตัดแดงนิดนึงครับ ถ้าเป็นตัวสูงจะเป็นดำล้วนไม่มีตัดแดง ตัวนี้เป็นตัวปรับกระจกครับ ยกได้ครับ ถ้าหมุนไปทาง L หรือ R นะครับ ปรับได้ สวยงามครับ ชอบตัวโครเมียมนี่ครับ วิ่งจากซ้ายไปขวาเลยนะครับ ตรงกลางจะเป็นสีดำแล้วก็ไล่สีแดงไปด้านข้าง มีช่องเก็บของเล็กน้อยครับ เอาไว้พัก กระจกยังเป็นกระจกธรรมดานะครับ ไม่ใช่กระจกตัดแสงนะครับโลโก้ Isuzu สีแดงบนพวงมาลัยครับ สวยงามครับ ผมชอบตรงข้างประตูนะครับ ดำแดงสวยดี ถ้าได้หนังเหมือนตัวสูงนี่สวยเลยครับ ตัวเบาะวัสดุจะเป็นผ้านะครับ ตัวเตี้ยทั้งแคบทั้งสี่ประตูครับได้ผ้า ถ้าเป็นตัวสูงทั้งแคบทั้งสี่ประตูได้หนังครับ แต่ว่าเขาก็ออกแบบมาสวยงามดีครับ ดำตัดแดงเล่นเส้นสายสวยงามดีครับ ด้านหลังกว้างขวางดีครับแคบโอ้ ด้านหลังมีที่วางของให้ด้วยครับ วางโทรศัพท์ ของใช้เล็กน้อยครับ มีที่ห้อยของด้วยครับ รับน้ำหนักได้ประมาณสี่กิโลนะครับ ลำโพงด้านบนอีกสองตัวครับ โอ้ สุดยอด เพดานเป็นสีดำ เสา A เป็นสีดำครับ สวยงามครับ สำหรับ Isuzu ตัวเตี้ยครับ วันที่สองตุลานี้น่าจะลงโชว์รูมนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน บาทครับ ตัวนี้
Life is a motivation. Step up to the plate, don't hesitate. Check your rear view mirror. But Look forward to the future. It's infinite X life. Hey, hey. Come on, come on. This is how we ride on the stride. This is our time. Let's go.
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X.